ทีดีดีเซเว่นมับเราวิเคราะห์ข้อมูลผลบอลแบบแม่นยำลองเข้ามาดูก่อนได้คุณจะเล่นกันแล้วคุณจะอุจารเฮ้ยทำไมแม่นจังก็แบบว่าแม่นมาก
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันพุธที่ 9 กรกฎาคม คริสตศักราช 2025 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือก ซัลกิริส วิลนีอุส ชนะ แฮมรันสปาร์ตัน 2-0 ลูโดโกเรตส์ ซัสกราดชนะดินาโมมินสก์ 1-0 FCSB ชนะอินเตอร์คลับดีเอสคันเลส 3-1 เชลบอร์นชนะลินฟิลด์ FC 1-0 ผลฟุตบอลนอร์เวย์คัพ ลินสตรอมชนะคริสเตียนซุน 2-0 ซับสบอร์ก 08 ชนะไวกิ้ง 1-0 ผลฟุตบอลออสเตรเลียควีนแลนด์เนชั่นแนลพรีเมียร์ลีก เพนนินซูล่าพาวเวอร์ชนะโอลิมปิก FC บริสเบน 1-0 โกลด์โคสต์ไนท์แพ้บริสเบนรอร์ยุวชน 0-1 อีสเทิร์นซูเบิร์บ FC ชนะควีนแลนด์ไลออนส์ 4-3 ผลฟุตบอลออสเตรเลียฟุตบอลควีนแลนด์พรีเมียร์ลีก 1 บริสเบนสไตรเกอร์เสมอบรอดบีชยูไนเต็ด 2-2 ผลฟุตบอลออสเตรเลียนอร์เทิร์นนิวเซาท์เวลส์พรีเมียร์ลีก เวสตันเวอร์เกอร์แบร์ FC แพ้แลมตันจาฟฟาส FC 0-2 ชาร์ลส์ทาวน์อัสซูรี่ FC แพ้เอสเกวอต FC 1-2 ผลฟุตบอลชิลีคัพ คูริโกยูนิโดแพ้ออแดสอิตาเลียโน 0-1 ผลฟุตบอลฟินแลนด์ยักโคสลีกา อีเคนัส IF ชนะซาลอนพันลอยลีเจส 4-0 คาพาเฮลซิงกิเสมอ PK35 เฮลซิงกิ 1-1 TPS ตูคูชนะคูบี 04 เฮลซิงกิ 4-1 ผลฟุตบอลอาร์เจนตินาพรีเมราบี เรอัลพีลา FC เสมอเดปอร์ติโวฟานเดีย 0-0 สปอร์ติโวอิตาเลียโนชนะ CA อาร์เจติโนเดคินเมส 3-1 ซานมาร์ตินเดบูซาโคเสมอเดปอร์ติโวอาร์เมนิโอ 1-1 ซาคาชีสปาร์ควิลล่าโซดาติแพ้คอมมูนิคาซิอองเนสเอโกโนเวีย 2-3 สปอร์ติโวด็อกซุสแพ้เดปอร์ติโวลาเฟเล 0-1 วิลล่าซานคาร์ลอสเสมอ CA ฟินิกซ์พีลา 2-2 UAI เออร์ควีซาชนะวิลลาดานมีน 1-0 CA เอ็กคลูซิโอนิสทัสแพ้บราวเดอาโดเก้ 0-2 ผลฟุตบอลเอกวาดอร์ลีกาโปซีรีบี ลีโอเนสเดลนอร์เตชนะอินดิเพนเดนเตจูเนียร์ 2-0 ผลฟุตบอลคลับเวิลด์คัพ 2025 ในสหรัฐอเมริกา ปารีสแซงต์แชร์แมงชนะเรอัลมาดริด 4-0 ผลฟุตบอลยูฟ่าหญิงยูโร 2025 ในสวิตเซอร์แลนด์ อังกฤษหญิงชนะเนเธอร์แลนด์หญิง 4-0 ฝรั่งเศสหญิงชนะเวลส์หญิง 4-1 ผลฟุตบอล EAFF E1 ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพในเกาหลีรีพับลิก ญี่ปุ่นหญิงชนะจีนไทเปหญิง 4-0 เกาหลีรีพับลิกหญิงเสมอจีนหญิง 2-2 สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อทีเด็ด7 mom@gmail.com ทีเด็ด7แม่รายงาน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดเด็ดช็อตเด็ดเด็ด by ทีเด็ด7แม่นะครับ